คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 กับพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าสมชีวิตา เป็นอันเดียวกัน คือการใช้ชีวิตพอเพียงแต่ฐานะ ไม่ใช่บอกให้เราเป็นคนยากจนไปนั่งเฝ้าสวนเฝ้าไร่เฝ้านามี5 บาทก็กินอย่าง5 บาทไม่ใช่อย่างนั้น ให้ทำตัวลำบากเข้าไว้ไม่มีใครสอนแบบนั้น พระพุทธเจ้าสอนให้ใช้ชีวิตพอเพียงแต่ฐานะ วันนี้เรามีเท่านี้เราก็ทำของเราไปตั้งใจทำคุณงามความดีตั้งใจสร้างอาชีพสร้างเงินสร้างทอง พรุ่งนี้มีมากขึ้นหน่อยขยายต่อไปทำได้มะรืนนี้มีมากขึ้นอีกทำต่อไป ให้ทุกสิ่งทุกอย่างในพื้นที่บ้านเรามันสร้างผลประโยชน์ ให้มันเกิดความพอเพียงทั้งเราใช้เองได้กินเองได้ขายเองด้วย ถ้าเรามีสัก100 ล้าน เราจะซื้อแลมโบกินี่ขี่สัก5 คันขับสัก5 คันก็ไม่มีใครเขาว่าอะไร มันก็พอเพียงกับฐานะของโยม นะถ้าเรามีสักล้านเดียวแล้วไปซื้อรถสัก2 ล้าน3 ล้านมันเกินฐานะ มันก็ลำบากเขาไม่ได้บอกว่ามีแล้วซื้อไม่ได้ อะไรที่มันพอเพียงพอดี ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเราครอบครัวลูกหลาน บางคนนี่ก็สร้างฐานะด้วยความที่ไม่พอเพียงสุดท้ายลูกจะกินอะไรภรรยาจะใช้อะไร ก็ยังไม่มีสุดท้ายกลายเป็นทะเลาะกัน บ้านมีอยู่รถมีใช้หรูหราแต่ว่าไม่มีเงินให้ลูกเรียน ไม่มีเงินให้ภรรยาสามีใช้เพราะว่าผ่อนรถหมดผ่อนบ้านหมด